ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ทัพไทยพร้อมบุกถึงพนมเปญค่ะ ฮุนเซนประกาศรบยืดเยื้อสะพัดสั่งทำลายตาเมือนธม ส่งรบพิเศษเข้าชายแดนอีกนับพัน เล่นไม่ซื่อคืองานถนัดของกัมพูชาจริงๆค่ะ โดยทางด้านของฮุนเซนก็ออกมาแถลงการถึงประเด็นการสู้ ว่ารอบนี้เปิดศึกยาว พร้อมกับสั่งให้ทำลายโบราณสถานของไทยอย่าให้เหลือ หลังจากที่ถูกจับตานะคะว่าฮุนเซนเนี่ยเงียบหายไปไหนล่าสุดก็กลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับยุทธศาสตร์ทางทหารใหม่ นั่นก็คือการทำสงครามระยะยาวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ มีรายละเอียดบอกว่าประกาศนี่คือ สาม ความอยุติธรรมที่กัมพูชาได้รับจากความขัดแย้งกัมพูชาไทย ดังนั้นชาติรัฐสถาบันจึงต้องต่อสู้ด้วยกันเพื่อความเข้มแข็งของกัมพูชาส่วนคลิปนายฮุนเซนได้โพสต์คลิปนะคะมีเนื้อหาแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศกำลังถูกทำร้ายโดยกองทัพไทยและรัฐบาลไทยเขมรถูกรุกรานแต่พวกเขาอ้างว่าเป็นการป้องกันตนเองจากการคุกคามของเราเขมรถูกรุกรานแต่กลับมีการสร้างเรื่องราวใหม่ขึ้นมาว่านี่คือการรณรงค์ปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์เขมรถูกลุกลานแต่เรากลับถูกกดดันให้ประกาศหยุดยิงเพียงฝ่ายเดียวนี่แหละคือความอยุติธรรมสามชั้นซ้อนกันแต่แน่นอนว่ายังมีการกดดันซ้ำแล้วซ้ำเล่าดังนี้ประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาถูกบีบให้ยอมรับการหลอกลวงเพื่อเอาใจมหาอำนาจที่ใหญ่กว่านี่คือความจริงที่โหดร้ายของการเมืองระหว่างประเทศความยุติธรรมจะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติสำหรับคนอ่อนแอการพูดความจริงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอหลักฐานอย่างเดียวไม่เพียงพอความทุกข์ทรมานเพียงลำพังนั้นไม่มีใครมองเห็นอำนาจตัดสินว่าใครถูกอำนาจเป็นตัวตัดสินว่าเรื่องราวของใครจะได้รับการยกย่องว่าเป็นความจริงอำนาจเป็นตัวตัดสินว่าความเจ็บปวดและการสิ้นชีพของใครสมควรแก่การยกย่องเมื่อกัมพูชาปกป้องตนเองก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งเมื่อกัมพูชาแสดงความยับยั้งชั่งใจก็มักจะถูกมองว่าอ่อนแอเมื่อกัมพูชาร้องขอความยุติธรรมกลับได้รับคำตอบให้มีความอดทนนี่ไม่ใช่การกดดันให้กัมพูชายอมรับความอยุติธรรมเงียบๆหรอกหรอนั่นก็คือเหตุผลที่สงครามครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับกัมพูชาแต่เราต้องไม่ยอมแพ้ความเจ็บปวดที่ไร้ทิศทางนำไปสู่ความสิ้นหวังแต่ความเจ็บปวดที่มีเป้าหมายและความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนเป็นพลังของชาติได้แนวทางข้างหน้าของกัมพูชาก็คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศในทุกมิติ เราต้องลงทุนในศักยภาพของเราเองให้มากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งเสริมสร้างเครื่องมือทางการทูตให้เฉียบคม เพื่อเปิดโปงเรื่องเล่าเท็จ กัมพูชาต้องสร้างเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่นแข็งแกร่งและเสริมสร้างความยุติธรรมทางสังคม ต่อต้านการทุจริต เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังด้วยการเพิ่มผลผลิตภายในประเทศและสร้างความเข้มแข็งของแรงงานฝีมือ รวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและการอาหารและการสร้างคลังสำรองเชิงยุทธศาสตร์ สิ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือการสร้างความสามัคคีของคนในชาติ เพราะสังคมที่แตกแยกนั้นง่ายต่อการถูกรังแก ประเทศที่ขาดความไว้วางใจในตนเองย่อมถูกครอบงำได้ง่าย รัฐประชาชนสถาบันและสื่อ อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกัน แต่ต้องไม่หันมาต่อต้านซึ่งกันและกัน กัมพูชาต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพราะความยุติธรรมไม่มีความเมตตาต่อผู้ที่อ่อนแออย่างแท้จริง งานนี้นะคะก็บอกได้เลยค่ะว่าได้มีการรบกันเป็นปีแน่ๆ เพราะผู้นำตัวจริงของกัมพูชาก็ยังคงหลอกให้คนในประเทศตัวเองไปตายได้เรื่อยๆ แต่ล่าสุดเป้าหมายใหม่ของกัมพูชาที่กำลังลือสะพัดนั่นก็คือคำสั่งทำลายปราสาทตาเมือนธมให้ย่อยยับค่ะ โดยทหารกัมพูชาก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายและจุดประสงค์การยิงอย่างชัดเจน โดยเริ่มระดมยิงปืนกลและปืนเล็กปะทะที่แนวหน้าบริเวณปราสาทตาเมือนธม จากนั้นประมาณ เก้าโมงค่ะ ก็ได้ระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาใส่สองชุดก่อนที่ทหารไทยจะโต้กลับด้วยปืนใหญ่และปืนคอ ซึ่งทางด้านของจ่าไอทัพฟ้าค่ะ อดีตนายทหารอากาศชื่อดังก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าเขมรกำลังล็อกเป้าทำลายปราสาทตาเมือนธม โดยมีรายละเอียดว่าด่วน สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ปราสาทตาเมือนธม ถ้ามันเจาะไม่ได้มันก็จะทำลาย ได้ยินมาแบบนี้ครับ นอกจากนี้ทางด้านของจ่าไอซ์ค่ะ ยังมีการเปิดเผยภาพพร้อมกับข้อความหน่วยรบพิเศษกัมพูชา เก้าหนึ่งหนึ่ง เตรียมจะถูกส่งเข้าชายแดนเป็นจำนวนมาก หากดูจากสายตาน่าจะมีหลายร้อยนาย และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด